ครับ FC มันต้องถอนเรคคอร์ด
อันนั้นรายการนะอยู่อันนั้น
มันบางรายการครับ
ครับ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายดี
เหลืออย่างแน่อยู่ตัว
มันก็เหลือช่องวันนี่อย่างเนี้ยไอ้เพลงซุ่มทุ่มอย่างเนี้ย
นะครับอี๊ดโปงลางสะออนนะครับมาทำรายการ
อ๋อ นี่ก็ว่าเมษาในคิวของผมในการสิเข้าไปเบิ่งก้อยในการนี่ก่อนไม่หมดดีนะ
สแตกแดกตับกับลูกแพรไรพ่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นก็
ของพี่ชยาบอกไม่หมดดี
อ๋อแม่นของพี่ไอ้นั่น
น่าจะ ถ่ายทำกันเก็บแล้วนะครับ
พี่ลิงพิธีกร
เออพี่นี่
ถ่ายทำกันเสร็จแล้วก็เลย
พี่ฝน
นั่ง
พี่
โซเลกัน
ไปผมไปงวดนึงแล้วล่ะ
นั่นบ่
ครับ
ขอโทษขออภัยนะครับที่มาช้านะครับ
งวดนึง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นี่คนอี๊ดโปงลางสะออนมาสแตกแดกตับหล่นวะครับ
แม่นมาเยี่ยมมายามครูบาอาจารย์ได้มาเหยียบเฮียนเพิ่นก็อู้ยดีใจหลาย
อ๋อ ครับผม
มีแต่อุดมสมบูรณ์ครับ
อืม
ผู้ใดอุ่นเบียร์หรือ
ปลูกเองทุกอย่างอะนะ
แม่นครับแม่นครับ ไอ
เปรี้ยวเบียร์
ได้กินหยังกันเนี่ยเพิ่นกินเก่งบ่เนี่ยเพิ่นกินเก่งบ่
คนบ่ค่อยกินครับคนบ่ค่อยหย่ำ
บ่หรือ
เพิ่นกินแต่น้ำ
ลึด
ครับ
<laughs> บ่ได้
เพิ่นมากินน้ำซ่า
โอ้มาพร้อมหน้าพร้อมตามาเลยทั้งจานบ่าวทั้งพี่ยศ
ก้อย
สวัสดี
เออ
สู้อ้ายเพิ่นกิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้จานบ่าวตาพรนะครับ
แนวอยู่แนวกิน
เออ
งัวหน่อยได้งัวหน่อยแบบงัวนมงัวนม
งัวหน่อยงัวนุ่มบ่เอิ้น
งัวกระเทยล่ะบางช่วงแล้ว
เคยไปอั่นหมู่บ้านอันหนึ่ง บ่ได้ยินฮอดเสียงเขียงฝัก
โอ้ยผู้ใดอุ่นยากอีกนะ
อ่า
งัวน้อยงัวตัวหนึ่งบ่ได้ยินเสียงเขียงเลย
เป็นหยัง
ไปยัง
หมดค่าโค้ง <laughs>
บ่ได้ยินเสียงโปกๆงานบุญแท้ๆติ
บ่
เบิดแต่อยู่ในโค้งพุ่นน่ะ
หมดแต่อยู่ในโค้งซอยจูกันแหมบ่ได้ยินเสียงเขียงเลยนะ <laughs>
อ๋อ
เขาไอ้เกียร์นี่ก็ไปเกียร์คิด
แสดงว่าหมู่บ้านนั้นน่ะกินคักกันบ่
จม เนี่ย
เออ
ครับเบิดแต่ในโค้งหมดเลยเว้ย
บ่ บ่ได้ยินเสียงเขียงเลยครับ
บ่ได้ฝากเลย
ครับถ้าไปถือบ้านนั้นน่ะ <laughs> บ่พอนะ
อย่าลืมว่าคนสมัยโบราณนี่
อืม
บ่มีไฟดอกเขาเจ้ากินเนี่ยดิบ
ละ
เออ
อายุประมาณ 100 กว่าปี
อะไรลูก
อืมแม่นครับ
บีได้ยิน
มีลูกมี
บียังวะ
โอ้ยยังคักแล้ว
เจ้าเก็บหรือบ่
อ่า
เดี๋ยวนะ
เป็นรวดแล้ว
มาเดี๋ยวโยกนี่ดีมาดิ ดีกับเพี้ย
บ่หันนั่งกินกันอยู่ไสทำรายการอยู่หม้องใด
นี่ครับไอ้ นี่ข่อยง้อมือ
อ๋อพุ่น อ๋อ
หยอกหยอกม้วนครับ
<laughs> เออๆเอาว่าเออม่วนๆ
ได้มาฟังทัศนคติได้มาโอ้หาคิดฮอดอะไรแฟนๆสแตกแต่ตับอ่ะ
โอ๊ยดีใจ อืม
บอกให้ผมมาหาแต่อ้ายเพิ่น
ครบไปเฮ้ย
เพิ่นร้องเพลง
ครบไปเสียงอีสานครบสุกคนไปเนี่ย
ยายทานบ่
เออเดี๋ยวจะยุ่ง
เดี๋ยวมายุ่งกัน
ยายโยงกับให้อ้ายไปก่อนถามไปก่อน
เพิ่นร้องเพลงให้ฟังไป
ลองลำลองทำไง
บ่เพิ่นรำร้องให้ฟังบ่
ครับแม่นมีเพลงใหม่บ่
บ่มีเพลงใหม่เพิ่นอยู่
เฮ้ย
ว้าย
เมียใหญ่เมียใหญ่
โอ้ถ่าฟังมาดิ
จังบอกมันลงแล้วล่ะลองกับไอ้เกียรติ
โอ
อืม
ไอ้เกียรติ้น้องโดนล่ะ
อืม
เอาบอก
เออลองกับเมียซีน่ะ
ลงไปออกไปยัง
ลงแล้วลงแล้ว
เอามาคือบอกแนวหันไหม
ลงแล้วเขาก็ลืมเว้ากันไปเมียใหญ่เว้ากันไปเว้ากันไปนากันเลยลืมไปเรื่อยผมยังบอก
เมียใหญ่มาดิ
อืม
พวกที่พ่อข้างในกับแบบไปมัมละ
เมียใหญ่เออดีเว้ย
ชีสกิน
เมียใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่สุดแนว
ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่สุดแนว
ว่าเมียใหญ่กว่าเฮาสิบ่ความหมายเปรียบเทียบ
บ่หน้าก็ใหญ่เนาะเมียอ้วนนั่นล่ะเนาะผมมันน่ะแล้ว
อ๋อเมียใหญ่
เมียหน้าใหญ่เมียหน้าใหญ่เมียหน้าใหญ่เมียข่อยหน้าใหญ่ขี่มอไซค์ก็ตาม
ไอ้อีทมาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากบ้านเรา
มาจากกรุงเทพฯพุ่นล่ะครับอ้ายตั้งใจมา
ไอ้บ่ได้สิเลยแวะไปหา ผู้เฒ่าอยู่บ้านบ่
ผู้เฒ่านี่แม่อยู่กรุงเทพเหรอครับ
อยู่กรุงเทพแล้วบ่
ครับพ่อมันอยู่นี่แต่ว่าเวลามันจำกัดว่าอื่นมันถ่ายละครแต่เช้าแบบพอเช้าบ่ายๆพุ่นล่ะ
อืม ครับ
ไปฮอดก็เลยแบบว่าแวะมานี่ก่อนนะครับหาอ้ายมันก่อน
ครับ มากันจักคน
มากันหาคนตากล้องสองครับหนึ่ง แล้วก็ยายโจคนหนึ่ง
อืม
ครับ
อ๋อมานำกันเป็นรถตู้
ยายโจยายโจ
ก็เห็นบอกว่าสิมาฮอดประมาณบ่ายโมงเนาะ
ฮอดกะอีกประมาณ10 นาทีบ่ายโมงแล้วมั้งหั่นนี่
ดีแท้วะเลย
แม่นบ่
แม่นแม่น
พอดี
นั่นนะแค่
พอดีนั่งไอ้คุยกับป๋าน้อยอยู่พุ่นประมาณบ่ายโมง ครึ่งนี่ล่ะก็เลยว่าขอตัวเด้อว่าทางพุ่นเพิ่นสิท่า <laughs> ก็มาใครอยู่มาทัน
อู้นี่จุเด้
เออ
แก้วบีแซ่บเด้บีเบอร์
นี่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 บ่นี่
สแตกแดก
นี่
โอ
ตับนะ
แล้วสดจวกจวก
แซ่บ้แซ่บครับ
ตกลงมันผู้ใดจุนี่
เอาพี่
ไอ้บ่าวสตา
ผมค่อยได้ผมก็ได้
ไอ้สตาพ่อแนวมัก
อ่า
เออ
ไฟเก็บระเบียบ
พูดกินพูดกินแค่ว่าเบาซื่อๆ
ครับ
มันเป็นแต่เสียเปรียบแต่ผู้เขียวห้างเนี่ยจังเสีย
โอ้ย
ดูได้เขียวนะ2 กิโล
อืม เออ
เนี่ยไปงานบุญได้เปรียบ
บ่ อืม
โอ้ยไปฮอดกลางทางเนาะทั่วซอ ทีมบอกไว้เมียอ้อมอีก
ได้ โอ้ยเห็นภาพเลยไข่กันเลย
เอาอย่างนี้นึงกินลงไปแต่ว่าหักยกว่าหักเนี่ย กินน้ำจ้าเนาะ มาตรงใส่บีบิงไงตอนนี้เราไปคอน ไปขั้นสมขาย
ผมมีเหตุการณ์หนึ่งกินคือกันทั้งที่แหละตำบักฮุงเนาะ
เออ
มันก็มีตอนปลาแดกอยู่นี่นี่
เออ
ต่างคนต่างเคลียร์ออกกับจำยำยำอันพอไงพะโล่งผมน่ะเพิ่นยำปลาแดก
เออ
ยำแล้วเพิ่นบ่เอาถิ่มเพิ่นเอามาไว้ใส่จานถาดบักฮุงนะผมก็เคลียร์ผมก็ยุบมากินมันคือเป็นบ่เข้มมันหยังวะเข้มมันไหนกูอมแล้ว
อืม อันนี้ <laughs> อันนี้เอาแท้แท้บ่นี่
กินแล้วมัน ของแท้เลยครับ
โอ
โอ้้ยหักออก ยำปลาแดกบ่กระถางบ่ขาดแล้วจึงได้มาใส่หม้อไว้หม้อเก่า
จะให้แพ้แล้วบ่ให้แพ้แล้วบ่จังกว่านี้อีก
โอ้ยมันโอ้ยซ้ำก่อยเอียนใช่ไหม
เออ
เอียนโอ้มันไทยเฮาบ่นี่แม่นบ่เนี่ย
เมียน
จอดทั้งหน้า
202รถตุ้ย
แม่นบ่ผู้ใด
แม่นอยู่มั้ง
ตัวอีเดียว
ไทยเฮาเหรอครับ
คุยกับตัวอีว่าเฮ็ดรายการช่วง
อืม
11 25 นาที
อันทั่วซอยยี่เลยโจ้บ่นี่โจ้หรือโจ้หรือโอ
ครับไอ้ ยายโจยายโจ ยายโจครับ
โจ้โจ้ไป
ว่า
อ๋อ
โจโจ
ยายโจ
จอดอจู
เอาเจ้าคือบ่ล้างออกแน่เจ้าไปเอาหยังทาอ๋อ
นี่ล่างนะครับมันบ่ออก
แล้วมีดด้วยกันปฏิกูลงให้
ไล่ยังก่อนนะไล่ยังก่อน
ไล่พัง
พังล็อก
อืม
พังพลาดครับ
อืม
พังพลาดที่ซักไปเต็มแขนอยู่
ให้ความพลาดใช่
คือบ่น่าพลาดซักเลยเถาะ
หน้าพลาดไปซักครับ
อืม
ผมเปิดรับ
อืม
ไป3 นาที
เป็นหยัง
เขาเรียกว่า
เต็มเลยบัดนี้
นี่
มีอย่างแน่เบิ่งเนี่ยแต่ละตัวมีอย่างแน่เบิ่งดู
แม่น
มีอย่าง
ว่าสวนสัตว์บ่
อ๋อ
มีตัวอย่างแน่
มีหยังเนี่ย
อันนี้ก็อาราเล่
ตูนแม่นหมด
โอ
หนูหน่อยอะไรเลย
เอาละเลย
้
อันนี้ก็มีพยาบาล
อืม
อันนี้
ปัจจุบันก็มี
ก็มียักษ์
อืม
นะ
เป็นแม่นยักษ์ธรรมดาด้วยนี่
ยากยังล่ะ
ยักษ์แล้วบ่ใจ
โอ้
ทราบบ่ได้อันเรียกคนนี้ได้อยู่เนี่ย
เอ อ แม่นบ่
อันเรียกคนนี้ได้อยู่
อันนี้ก็บานอน
ใช่ล่ะ
บานอนอากาศเนี่ย
อ๋อวันนี้บาทวะ
เบียร์ก็
บานอนอากาศเขาเอิ้น
แซมหมดเลยเนาะ
เอาได้ครับลุง
อ๋อ
บ้านเขาเอิ้นลิงลม
อ๋อลิงลมอ๋อ
เอาลิงลม
วานอนอากาศ
อากาศ
โอ้ยนะคนอ่ะ
นี่ยังนี่
ดีดี เอาตุ้ยมาตุ้ย
อันนี้ยก
เชิญเชิญครับเชิญเชิญ
อันนี้อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังเป็นเก้ายอดนี่ไอ้
เชิญครับ ครับสวัสดีครับ
นี่มองนี่อยู่ข้างหลังนี่เป็นเก้ายอด
ใส่
เห็นบ่นี่
อ๋อบ่เห็นคือบ่เห็น
บ่เห็นอันนี้เพราะซักน้ำเปล่า
อ๋อ
คุณก็ซักน้ำมัน
อ๋อ
ยายจู่ซักน้ำเปล่าไม่เห็น
เออ มื้อนี้ก็หลังจากที่ถ่ายทำกันแล้วก็นั่งโซเลกันครับพี่น้อง
นี่เด้หัวหน้า หัวหน้าเอารูปนี้เนี่ยผมได้ยอด
เอ้าใส่นี่
เอามาเดียวสิ
ตั้งแต่ปี
มันผักอยู่
บ่แม่น
ไอ้บ้าจะมาจากเสาร์บ่นี่
มาตั้งแต่
ตัวโควิด
7 โมงครึ่งออกมา มาถ่ายรายการ ตอนตลาดเช้าของไทย
บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ
แม่นเอาของมานั่งเลย
ด้วย
เอา มาหยังนี่มาหยังเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดูอยู่ดอกไอ้ยินน่ะ เจอแต่ยังตีบอล
นี่กว่าสีปากกาของขอนแก่นระดับหนึ่งเลย
เจ้าเห็นบ่นี่ เพิ่นบอกให้เบิ่งเก้ายอดนี่
นี่เก้ายอดเห็นบ่
เห็นบ่
อาจารย์หนูหมู่เด้นี่ นี่
โอ้เห็นแล้ว
บ่เห็นแม่นบ่
บ่เห็น
บ่เห็นเอาซักน้ำเปล่าเนาะ
อยู่ใส่เด้อเข้าไปใส่เด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นอันนั้นก็ นายกบอกเป็นอย่าง หนุ่มเป็นนายก
ไปขึ้นแท่นบริหารเลยติ
บริหารแล้ว อยู่ผู้เลี้ยงเนาะ
แอนผมเจอล่าสุดนี่เราไปเตะบอลแต่คลิปครับ ผมเห็นเราไปเตะที่ผู้เวียง
ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ